สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Prutchayawoot Thopan นะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชาฟิสิกส์ประยุกต์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ การเนื้อหาการ แทรกสอดนะครับเป็นเนื้อเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งในบทที่ ห้า เรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และทัศนศาสตร์เบื้องต้นของรายวิชาฟิสิกส์ สอง สำหรับ นักศึกษาวิศวกรรมคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ โดยเนื้อหาที่ผม จะบรรยายจะประกอบไปด้วย สี่ หัวข้อหลักๆนะครับ หนึ่ง คือการแทรกสอดคืออะไร สอง การแทรกสอดแบบเสริมกัน สาม การแทรกสอดแบบหักล้างกัน และก็หัวข้อสุดท้ายคือตัวอย่างของการคำนวณนะครับ สำหรับการแทรกสอดของแสงนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า interference นะครับ เกิดขึ้นเนื่องจาก คลื่นสองขบวนเคลื่อนที่มาพบกันเกิดการรวมตัวกันเป็นแถบมืดและแถบสว่างสลับกันบนฉากนะครับ ซึ่งจากรูปก็จะเห็นว่า อ่าโอเค ตอนตอนเกิดใช้แหล่งกำเนิดแสงใช้แหล่งกำเนิดอันเดียวกันก็คือแหล่งกำเนิดอาพันนะครับ แล้วก็ใช้เลนรวมแสงแล้วผ่านช่องแคบคู่ ตอนผ่านช่องแคบคู่ครับเปรียบเสมือนว่ามีแหล่งกำเนิดอยู่สองขบวนนะครับ ผ่านช่องแคบคู่นี้ แล้วมาเกิดลำดับการแทรกสอดที่อยู่บนฉากนี้นะครับ ก็คือมีแถบสว่าง แถบมืดอยู่ระหว่างกลาง แล้วก็แถบสว่างสลับกันไปอย่างนี้นะครับ โดยเงื่อนไขของการแทรกสอดของของแสงนั้นมีอยู่ สอง ข้อ หนึ่ง คือแหล่งกำเนิดของแสงจะต้องเป็นแหล่งกำเนิดอาพันธ์หรือเป็น coherent source นะครับ ส่วนเงื่อนไขที่ สอง คือแหล่งกำเนิดต้องให้คลื่นแสงเดี่ยว monochromatic ก็คือให้แสงที่คลื่นความถี่เดียวเท่านั้นนะครับ โดยการทดลองนี้โทมัสยังนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวชาวอังกฤษทำการทดลองการแทรกสอดของแสง และนำเสนอผลการทดลองนี้ในปีพศ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ต่อไปนะครับการ ยังยังอยู่ที่การแทรกสอดอยู่ครับ การแทรกสอด ลักษณะของการแทรกสอดนั้นมีอยู่ สอง ลักษณะก็คือ หนึ่ง การแทรกสอดแบบเสริมเสริมกันจะเกิดเป็นแถบสว่าง แล้วก็ สอง การแทรกสอดแบบหักล้างกันจะเกิดเป็นแถบมืดนะครับ จากในรูปนี้ที่ผม ทำการเหมือนซูมให้ดูก็แล้วกันนะครับ ซูมให้ดูกรณีที่ วงสีน้ำเงินนี้เกิดการแทรกสอดแบบเสริมกันก็คือเกิดเป็นแถบสว่าง กรณีนี้นี่ครับ ระยะทางเดินของแสงจาก เอส หนึ่ง มาถึงจุด O นะครับ แล้วก็ เอส สอง มาถึงจุด O อันนี้มีระยะทางการเดินแสงเท่ากันนะครับ เส้นทางของการเดินแสงมีค่าเท่ากัน จะทำให้เกิดเป็นแถบสว่าง ส่วนในวงกลมสีเขียวนี้เป็นลักษณะของการเกิดแถบมืดลำดับที่หนึ่งนะครับ กรณีนี้ก็คือ อ ระยะทางการเดินของแสงจาก เอส หนึ่ง ไปจุด R แล้วก็ เอส สอง ไปจุด R นี้ มีผลต่าง ผลต่างอของระยะทางการเดินของแสงนะครับ ความยาวคลื่นมีค่าเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นนะครับที่ต่างกัน จะทำให้เกิดเป็นแถบมืดนะครับ ส่วนแถบสว่างถัดมาเขาเรียกว่าแถบสว่างอันดับที่หนึ่งนะครับ ตรงกลางนี้คือแถบสว่างอันดับศูนย์นะครับ กรณีอย่างนี้ก็คือ ผลต่างของระยะทางที่แสงเดินทางจาก เอส หนึ่ง ไปจุด P แล้วก็ เอส สอง ไปจุด P นี้ มีผลต่างเท่ากับจำนวนเต็มเท่าของความยาวคลื่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นสมการในในถัดไปนะครับ โอเคครับ ผมก็จะมา อ่าโอเค ถัดไปนะครับก็จะเป็นการอธิบายการแทรกสอดแบบเสริมกันนะครับ การแทรกสอดแบบเสริมกันนั้น เกิดจากคลื่นที่มีผลต่างของทางเดินแสง มีค่าเป็นจำนวนเต็มเท่าของความยาวคลื่นรวมกันเกิดเป็นแถบสว่าง อันนี้ใช่ไหมครับ เอส หนึ่ง ไปถึงจุด P แล้วก็ เอส สอง ไปถึงจุด P นะครับ ผลต่างนะครับ ผลต่างก็คือระยะนี้ใช่ไหมครับ ผลต่างของระยะทางเดินแสง มีค่าเท่ากับ m คูณกับ lambda m คือจำนวนเต็มนะครับ คูณกับความยาวของคลื่นนะครับ โดยที่เรามาดูสัญลักษณ์ทางทางตรีโกณมิตินะครับ ทางตรีโกณมิติเราจะได้ว่าระยะนี้ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี นี่ครับ เท่ากับ d sin เซตา m เซตา m คือมุมนี้นะครับ คูณเท่ากับ m lambda แล้วเราก็มาดูว่า sin เซตา m คืออะไร sin เซตาก็คือด้านตรงข้ามมุม ด้านตรงข้ามมุมใช่ไหมครับเซตา m คือตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมขวาเซตา m คือระยะห่าง จากแถบกลางไปถึงตำแหน่งที่เกิดเป็น แถบสว่างนะครับ หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ก็คือระยะ d อันนี้ถือว่าผมวาดรูป เพื่อเห็นภาพเฉยๆนะครับ แต่ความจริงก็คือแถบแถบเกิดใกล้เคียงกันมาก จนสามารถประมาณได้ว่าระยะที่เบนออกไปน้อยมากเมื่อเทียบกับระยะห่างระหว่าง แหล่งกำเนิดแสงมาถึงฉากนะครับ จึงจะประมาณได้ว่ามีค่าเท่ากับ d เมื่อ m คือลำดับของการแทรกสอด โดย m จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆนะครับ m เป็นศูนย์ก็คือตำแหน่งที่มีค่าสว่างสูงสุดนะครับ อันนี้ m เป็นหนึ่ง m เป็นหนึ่งนะครับ m เป็นสอง m เป็นสองนะครับ xm x ห้อย m คือระยะห่างระยะ ระยะระหว่างแถบสว่างที่ m วัดจากแถบสว่างแถบสว่างที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ d คือระยะห่างระหว่างช่องแคบคู่กับฉาก แล้วก็สุดท้ายก็คือ d เล็กคือระยะห่างของช่องแคบคู่นะครับ d เล็กคืออันนี้นะครับ ระยะห่างของช่องแคบคู่ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็มาดูการแทรกสอดแบบหักล้างกัน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า destructive interference นะครับ การแทรกสอดแบบหักล้างกัน เกิดจากแสงที่มีผลต่างของทางเดินแสง มีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกกับครึ่งครึ่งหนึ่งเท่าของความยาวคลื่นจำนวนเต็มบวกกับครึ่งหนึ่งเท่าของความยาวคลื่นนะครับ คูณกับความยาวคลื่นนะครับ ผลต่างของระยะทางเดินแสงใช่ไหม จาก เอส หนึ่ง ไปถึง P กับ เอส สอง ไปถึง P ระยะตรงนี้อะครับที่มันระยะทางเดินแสงที่มันต่างกัน มีค่าเท่ากับจำนวนเต็มบวกกับครึ่งหนึ่งคูณกับความยาวคลื่นนะครับ โดยที่เราก็ใช้ดูสัญลักษณ์ทางตรีโกณมิติเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้ก็ดูว่า sin เซตา m บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยเซตา m บวกหนึ่งคือลำดับของการแทรกสอดนะครับ m ก็มีค่าได้เท่ากับตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ym บวกหนึ่งคือระยะระหว่างแถบมืดที่ y บวก ระยะที่ m บวกหนึ่งวัดจากแถบแกนสว่างนะครับ แล้วก็ d ใหญ่คือระยะห่างระหว่างช่องแคบคู่กับฉาก แล้วก็ d เล็กคือระยะห่างของช่องแคบคู่นะครับ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่าง การคำนวณให้ดูนะครับ สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ โดยผมก็ ตัดมาจาก สไลด์ของที่ผมสอน เสริมสอนในวิชารายวิชาฟิสิกส์สองนะครับ เพื่อให้นักศึกษาของผมได้ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ในสไลด์ที่ผมสอนเป็นตัวอย่างที่ สิบสาม นะครับ ก็คือจากรูปแสดงริ้วการแทรกสอดซึ่งเกิดจากแสงที่มีความยาวคลื่น หกคูณสิบกำลังลบเจ็ด เมตร ตกตั้งฉากกับสลิดคู่ซึ่งมีช่องทั้งสองห่างกัน สองคูณสิบกำลังลบห้า เมตร ฉากรับภาพอยู่ห่างจากสลิดสอง เมตร แล้วก็ระยะ x เขาถามว่าระยะ x มีค่าเท่ากับเท่าใดใช่ไหมครับ จากโจทย์นะครับ จากโจทย์ อ่า อันดับแรกเรารู้แล้วว่าอันนี้ครับเป็นการแทรกสอดแบบเสริมกัน คือ คือโจทย์เขาถาม เพราะว่าเขาถามหาระยะ x ที่ มันเกิดแถบสว่างเป็น m เท่ากับสองใช่ไหมครับ เพราะว่าอันนี้คือแถบสว่างกลาง อันนี้ m เท่ากับหนึ่ง m เท่ากับสองนะครับ อ่ะ โอเค จากโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้บ้าง จากโจทย์นะครับ จากโจทย์เขากำหนด ความยาวคลื่นใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ หก คูณสิบกำลังลบเจ็ดเมตร แล้วก็ อะไรอีกครับ ช่องช่องระหว่างสลิดคู่นะครับ ก็คือ d เท่ากับ สองคูณสิบกำลังลบห้า เมตร แล้วก็ d d ใหญ่ d ใหญ่คือระยะระหว่าง สลิดถึงฉากมีค่าเท่ากับสองเมตร แล้วก็ ลำดับการแทรกสอดแบบเสริมกันลำดับที่สอง คำถาม โจทย์ถามหาว่า x สองมีค่าเท่ากับเท่าใดใช่ไหมครับ ก็จากสมการของการแทรกสอดแบบเสริมกัน จากสมการ การแทรกสอดแบบเสริมกันเนาะ d sin เซตา m เท่ากับ m lambda ใช่ไหมครับ หรือ หรือ d x m หารด้วย d ใหญ่เท่ากับ m lambda เราต้องการหา x สองใช่ไหมครับ เราก็จัดรูปสมการใหม่ จัดรูปสมการใหม่ จะได้ xm เท่ากับ m lambda คูณกับ d ใหญ่หารด้วย d เล็ก ก็แทนค่านะครับ แทนค่า x สองเท่ากับ สอง คูณ หก คูณ สิบกำลังลบเจ็ดเมตร คูณกับ d ใหญ่คือ สอง เมตร หารด้วย d เล็กคือ สอง คูณ สิบกำลังลบห้า หน่วยเป็นเมตรเหมือนกันนะครับ ตอนคำนวณนะครับ อย่าลืมว่าเราใช้หน่วยเป็นเมตร เราก็ต้องใช้ให้เป็นเมตรเหมือนกันนะครับคำนวณออกมาก็จะได้ว่า x สองเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เมตร หรือ สิบสอง เซนติเมตรนะครับ ตอบนะครับ ตอบว่าระยะ x สองมีค่าเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตรนะครับ โอเคครับ ในในการบรรยายเรื่องการแทรกสอดนี้ผมก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ